สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆนะครับเป็น คือพอดีมันมี เพื่อนๆทักมาหลายท่านนะครับ ทักมาด้วยความหวังดีเนาะผมก็เข้าใจนะครับ ก็คือถามว่าเนี่ยช่างโต้งนะครับมีคน ก๊อปผลงานช่างโต้งไปลง ใน YouTube นะอะไรอย่างงี้นะผมอันนี้ผมต้องกล่าวขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เป็นห่วงนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ โอ้เป็นแฟนเป็นเพื่อนกันจริงๆนะเพื่อนจริงนะครับเพื่อนแท้เลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ ทักมาบอกบางคนทักมาในเฟซมาบอกด้วยโอ้บางคนก็คอมเมนต์บอกใน YouTube อันนี้ผมขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับ ผมซาบซึ้งน้ำใจมากเลยนะครับ ที่เป็นห่วงนะครับ แล้วก็ผมก็ตั้งใจทำคลิปดีๆนะครับ มานำเสนอนะครับ มีความรู้อะไรก็จะมาแบ่งปันนะครับ แต่ทีเนี้ยคือประเด็นมันก็คือ จริงๆมันผิดที่ผมไม่ได้บอกนะครับ ก็คือตอนนี้ด้วยความที่ช่อง iFix DIY ของผมที่ผมทำเนาะคือตอนนี้คือคลิปมันเยอะมากเลยครับเพื่อนๆ คลิปแบบเยอะมาก เยอะมากเลยจนแบบจนหากันแทบไม่เจอ <laughs> บางทีมีเพื่อนท่านบางท่านเนี่ยทักมาถามว่าเนี่ย มันมีอาการอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ย ผมก็อ๋อลองไปเปิดในคลิปดูลองไปเปิดในช่องช่างโต้งดูซิอะไรเงี้ย คือเขาก็บอกผมหาไม่เจอ <laughs> ซึ่งมันก็เยอะมากจริงอันนี้มันก็เยอะผมต้องยอมรับว่าคลิปในช่องเนี่ย ifixDiy นะตอนนี้คือแบบเยอะจริงๆนะครับโอ้โหเยอะมากเลยนะครับ ชักเริ่มจะหากันไม่เจอแล้วนะครับ ผมก็เลยนะครับตอนนี้นะครับ ผมก็เลยจะมาบอกข่าวว่าเนี่ยคือผมทำช่องอันนี้นะ ผมทำอันนี้เสริมเนี่ยที่ชื่อว่าที่เป็นรูปแมลงสีเขียวนี่นะครับแมลงหัวเขียวนะ คือไม่รู้จะเอารูปอะไรนะครับ ก็เอารูปแมลงหัวเขียวนะครับ ก็เป็นรูป DIY อย่างนี้นะครับ แล้วก็ชื่อว่า DIY Boy นะครับ DIY Boy นะครับเนี่ยครับนี่เขียนนะครับนี่นะครับ DIY Boy นะครับก็คือเป็นช่องของเราเองนะครับเพื่อนๆนะครับ เป็นช่องของช่างโต้งเองนะครับ ที่ทำให้เพื่อนๆนะครับ คือทำเสริมขึ้นมานะครับ ยังไงเนี่ย คืออันเนี้ยมันไม่ใช่ช่องของคนอื่นคนไกลนะครับ คือช่องของผมเองนะครับ ผมทำมาเสริมเผื่อไว้นะครับ เผื่อว่ากรณีที่ คลิปที่ช่องifixDiy นะครับ เต็มนะครับ คือมันต้องมีโอกาสเต็มเพราะว่าเขามีกำหนดไว้อยู่ว่า คือห้ามลงคลิปเกินจำนวนเท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยมันก็จะเต็มนะครับ เต็มปุ๊บทีนี้ผมก็จะลงคลิปเพิ่มไม่ได้แล้วทีนี้ผมก็เลยมาทำช่องนี้สำรองไว้นะครับ ยังไงนะครับ ฝากเพื่อนๆมากดติดตามให้ด้วยนะครับที่ช่องเนี่ยครับ DIY Boy นะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับเขียนว่า DIY Boy เดี๋ยวผมส่งลิงก์เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ YouTube แล้วกันนะครับ ก็รบกวนเพื่อนนะครับ กดติดตามให้หน่อยนะครับ เผื่อเพราะว่าต่อไปถ้ากรณีถ้าช่อง ifixDiy มันเต็มนะครับผมก็ต้องมาใช้ช่องเป็นช่อง DIY Boy นะครับแล้วก็ช่อง DIY Boy เนี่ยผมจะทำคลิปที่แตกต่างนะครับเพราะว่า ช่อง ifixDiy เนี่ยที่เราใช้กันอยู่ประจำนะครับเนี่ยณตอนนี้นะครับก็คือผมจะทำไปเกี่ยวกับงานซ่อมเมนบอร์ดงานโมเมนบอร์ดงานเกี่ยวกับการประกอบอะไรเงี้ยเป็นหลักนะครับ แต่ว่าในช่อง DIY Boy เนี่ยผมจะทำเป็นออกแนวแบบ ประกอบตู้แบบเหมือนออกแบบงานไม้งานตู้นะครับแล้วก็วิธีการคำนวณนะครับโดยใช้ ตัวโปรแกรม BassBox นะครับคำนวณตู้นะครับแล้วก็ ใช้ตัว DAT 3นะครับเป็นตัวนะครับ read ค่าพารามิเตอร์ของดอกนะครับตัวนี้ผมจะใช้ ช่อง DIY Boy นะครับเป็นตัว ลงคลิปนะครับเอาไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับผมตัวนี้ผมจะทำอีกแนวนะครับก็คือเป็นแนวเป็นงานเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์ของตู้นะครับเป็นการออกแบบตู้นะครับจะเป็นอีกแนวหนึ่งนะครับยังไงเพื่อนๆก็ มากดติดตามไว้นะครับเพราะเราจะได้มาดูวิธีการออกแบบตู้นะครับว่าจริงๆแล้วตู้เนี่ยมันออกแบบที่เราใช้กันอยู่เนี่ยมันตรงกับดอกเราไหมนะครับทำไมเราบางทีเราประกอบแล้วเสียงดีบางทีประกอบแล้วก็เสียงมันก็ไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วทำยังไงถึงเสียงถึงจะดีนะครับมันต้องมีการ อาจจะต้องมีการ list ค่าพารามิเตอร์ของดอกนะครับและเอาพารามิเตอร์เนี่ยมาคำนวณนะครับคำนวณตู้เบสของเรานะครับ เนี่ยผมจะเอาวิธีการประมาณนี้เอามาประยุกต์ใช้นะครับมาปรับใช้แล้วก็ทำให้มันมีมิติให้มันมีแบบ ให้มันมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับแล้วก็มานำเสนอให้เพื่อนๆนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง DIY Boy นะครับเพื่อนๆนะครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปเด็ดๆมาให้นะครับยังไงเพื่อนๆรีบมากดติดตามเลยนะเพราะเดี๋ยวช่อง ifixDiy เนี่ยดูทรงแล้วน่าจะเต็มเพราะว่าตอนนี้มันก็หลายร้อยคลิปแล้วนะครับผมว่าเกือบว่ามีหลายเป็นร้อยคลิปอะครับเพราะมันจะเริ่มเยอะแล้วผมว่านะครับจะเริ่มหาคลิปกันไม่เจอนะครับผมทีเนี้ยผมก็ทีเนี้ยแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เริ่มไงผมก็เลยเอาคลิปบางส่วนนะครับที่มันสำคัญสำคัญที่ผมทำใหม่ๆอะไรเงี้ยผมก็จะมา ลงสำรองไว้ก่อนอะไรอย่างนี้นะครับแต่ยังไงนะครับอย่าลืมมากดติดตามไว้นะครับนี่นะครับเนี่ยครับช่อง DIY Boy นะครับเนี่ยครับนี่ครับจะเป็นรูปแมลงหัวสีเขียวนะครับแต่ว่าเรื่องรูปเรื่องอะไรเดี๋ยวผมค่อยมาเปลี่ยนอีกทีนึงนะครับณตอนนี้เรายังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับที่ไม่ได้บอกก่อนนะครับครับขอบคุณมากเลยนะครับที่เป็นห่วงนะครับขอบคุณ FC มากเลยสวัสดีครับ